สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีล้อเบสเล่งานคาวนะเพื่อนๆนะจะเป็นล้อเบสเล่งานคาวขอบ 16 กว้าง8 off 0นะเพื่อนๆงานคาวล้อเบา flow forming นะครับสีเทากัลนะเพื่อนๆเป็นล้อใหม่นะแม็กใหม่ยางใหม่นะเพื่อนๆชุดนี้นะ นี่นะครับจะเป็นมาคู่ยาง BF นะเพื่อนๆ BF 265 70 16นะเพื่อนๆปี 2023 นะเพื่อนๆใหม่ล่าสุดเลยนะครับล้อก็ปี 2023 นะเพื่อนๆนะแม็กใหม่ยางใหม่ทั้งชุดเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับชุดนี้นะครับยาง ราคาชุดละ 31,000นะครับเพื่อนๆนะยางราคาชุดละ 31,000นะครับส่วนล้อแม็กเนี่ยราคา 15,500 นะเพื่อนๆนะ เนี่ยฮะทั้งชุดนะครับมีแถมน็อตให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆสั่งประกอบได้เลยนะครับเพื่อนๆสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับชุดนี้นะครับ อยู่ 40,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆชุดนี้นะเนี่ยยางปี 2023 นะเพื่อนๆใหม่ๆเลยนะครับใช้ยาวๆ5 ปีสบายๆนะเพื่อนๆนะสนใจยังไงเพื่อนๆทักเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณมากครับ